ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อายุเยอะขึ้นแล้วค่ะ จะมีปัญหาเรื่องผมค่ะ แต่ก่อนผมจะดกดำมากเลย ตอนนี้ผมจะร่วงและก็บางค่ะ ส่วนตัวจะเป็นคนผมหยักโศกค่ะ และเป็นคนชอบผมตรงแล้วก็ไปยืดผมค่ะ พอผลออกมาก็จะเป็นผมเสียแล้วก็ร่วงค่ะ ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ไลโอค่ะ ตัวนี้สระตัวนี้นวดค่ะ ต้องใช้ควบคู่กันนะคะ จากอาบน้ำสระผมเป่าผมไม่แห้งค่ะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะแฮร์โทนิกแบรนด์ไลโอค่ะ ไลโอค่ะ ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ เราใช้แล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม